ความช่วยเหลือยังคงหลั่งไหลไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้งนะคะ ทหารได้มีการแจกโอ่งให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ไว้เก็บน้ำในการอุปโภคบริโภค ส่วนเขื่อนลำแชะที่โคราชค่ะ ปริมาณน้ำต่ำที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี แม้จะมีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นระยะระยะแต่ว่าไม่ส่งผลกับปริมาณน้ำภายในเขื่อนลำแชะที่อำเภอคอนบุรี เพราะว่าปริมาณฝนที่ตกค่อนข้างน้อยค่ะ ประกอบกับอากาศที่ร้อนจัดทำให้ฝนที่ตกลงมาซึมลงใต้ดินและไหลลงสู่เขื่อนน้อย ล่าสุดปริมาณน้ำภายในเขื่อนลำแชะเหลืออยู่เพียง ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ สิบแปดจุดห้า ของความจุที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นปริมาณน้ำที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี ขณะที่สภาพภายในเขื่อนก็เกิดสันดอนดินขึ้นมามากมายนะคะ สามารถมองเห็นซากต้นไม้สิ่งปลูกสร้าง วัดวาอาราม แล้วก็ถนนหนทางในแหล่งชุมชนเก่า ที่จมอยู่ใต้น้ำมานานเกือบ ยี่สิบ ปีได้เป็นระยะระยะด้วย ตอนนี้ทางเขื่อนหยุดส่งน้ำแล้วทั้งระบบค่ะ เพราะว่าเริ่มมีฝนตกลงมาในพื้นที่ เหลือเพียงการประปาเทศบาลนครนครราชสีมา ที่ยังคงสูบน้ำดิบจากเขื่อนลำแชะ เพื่อไปผลิตน้ำประปาบริการในเขตอำเภอเมืองวันละ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น